5 อันดับพระสมเด็จที่มีราคาชุดที่ 22 1. พระสมเด็จมีกินอาจารย์ลอยโพเงินพิธีจตุรพิธพระชัยปี 2518 ราคาหลักพันขึ้นไป 2. พระสมเด็จเกตมงคลหลวงพ่อทูลวัดโพธินิมิตรกรุงเทพมหานครปี 2497 ราคาหลักพันขึ้นไป 3. พระสมเด็จฉายแสงรัศมีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วออกวัดในสองวิหาร จังหวัดสมุทรปราการปี 2492 ราคาหลักพันขึ้นไป 4. พระสมเด็จวัดสามกอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี 2506 ราคาหลักพันขึ้นไป 5. พระสมเด็จหลวงปู่เหมือนวัดบางกอบัวจังหวัดสมุทรปราการปี 2489 ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ